One, two, three, four.
สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel นะครับผมพาพี่น้องมาสำรวจราคาควายครับพี่น้องครับผม สำรวจราคาควายประจำวันที่ 10 กันยายนพ.ศ. 2565 นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดหนองแกหรือตลาดนัดชมภูบุตรนะครับผม สำหรับเสาร์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 นะครับผมสำหรับบรรยากาศซื้อขายในตลาดนัด หนองแกของเฮามื้อนี้เป็นไปด้วยความคึกคื้นนะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยนะครับผมบรรยากาศซื้อขายอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม มีพี่น้องเอางัวเอาควายเข้ามาหลายนะครับผู้มาซื้อหลายนะครับผม แล้วมื้อนี้ที่พาสำรวจโคมแม่ลูกแม่เดี่ยวแม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับผม พี่น้องของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันครับพี่น้องครับและเพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมฝาก ติดตามเพจ เพิ่มศักดิ์ Channel ด้วยน้ำกันแล้วกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมเผื่อจะพาไปสำรวจราคากันเลยนะครับผม
เอาพี่น้องฟังประกาศนะครับเด้อเอาฟังประกาศจะเข้านะครับ
เปิดไลฟ์ไปไหนล่ะครับตัวนี้ เปิดไลฟ์ไปไหนล่ะครับ เปิดไว้50,000 บาทเนาะครับเนาะ นะครับควายสาวบ่ครับ ควายสาวนะครับผมเปิดไว้50,000 บาทนะครับผม เปิดไว้50,000 บาท นะครับผม เปิดไว้50,000 บาทเนาะครับเนาะ ควายยูมเพื่อใดก่อครับ ควายยูมเพื่อใดก่อครับ
อยู่อำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภอทวัด
อยู่ทวัดบุรีเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
095
095 957 4521นะครับผมซื้อพ่อหยังก่อครับ ซื้อพ่อหยังก่อครับ พ่อหวนนะครับผม
เอาถ้าได้ยินประกาศครับไปเคลื่อนรถจะเข้าเลยเด้อ เอาไปเคลื่อนจะเข้าครับ เพราะว่าคันทางในสิออกนะครับคันทางในสิออก 9กไก่ชอช่าง1000
แม่สาวน้อยเปิดไว้หลายปานใดเนาะครับ
รถ
62,000ควายสูงหลายปานใดครับ
ยับรถไหนด้วยนะครับ
แต่ว่าสูงดีนะครับผมสูงเล่าๆ130อยู่หรอกครับผมพี่น้อง นะครับตัวดีเติบนะครับตัวนี้ ลูกของตัวใดครับเนี่ย ลูกควายบ้านๆเนาะครับเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้62ครับ
62เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
บ่มีครับ
บ่มีเนาะครับควายพ่ออยู่บ้านไหน
โคกยาวครับ
บ้านโคกเหยาว บ้านโคกเหยาวหมู่หยังครับ
หมู่8ยโส
หมู่8บ้านโคกเหยาวหมู่8
ยโส
ยโส นะครับผม อำเภอทรายโพนจังหวัดยโสนะครับผม พี่น้องก็ติดตามไปกันแล้วกันนะครับผมซื้อพ่อหยังก็ครับ พอสมยศศรีวหันนะครับผม ทางนี้แหละครับ
ครับ
ผู้แม่ลูกบ่ครับ
พอครับแม่สาวครับพี่
แม่สาวสูงหลายปานใดครับ
แม่สาวสูง129ครับ
สูง129นะครับผม ลูกสาวสลามชนบ่ครับตัวนี้ เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้95ครับ
หก
ต้องเลยครับ
เปิดไว้หลายปานใดก็ครับ
95,000 บาทครับ
95,000 บาทนะครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้นะครับ ลูกสาวสลามชนนะครับผม นะครับเอิกเผาใหญ่ไหล่กว้างนะครับอัตลักษณ์ครบนะครับผมต่อกันมานี่แหละครับ
ตัวนี้แม่ท้องครับแม่สาวท้องแรก
แม่สาวทองแรกเปิดไลฟ์บันไดครับ
133เปิดไว้75ครับ
เปิดไว้75,000นะครับผมราคา
ท้อง7 เดือนท้องเก้าเจริญ7เดือน
ทองเก่าเจริญ7 เดือนแล้วนะครับผม
รับประกันท้องให้ครับรับประกันตำหนิ
นะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
099
099
463
463
7807
7807นะครับซื้อ
ครับดิวครับสารคามครับ
ห้อยดิวสารคามนะครับผม ของห้อยแจ็คนี่แหละครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสูงหลายปานไหนครับผม
สูง141ครับ
สูง141นะครับ ท้องบ่ครับ
ท้อง2 เดือนครับพ่อบิ๊กเบิร์ด
ท้องสม บิ๊กเบิร์ดไว้เนาะครับเนาะ นะครับผมสมบิ๊กเบิร์ดไว้2 เดือนแล้วนะครับผม
รับประกันตรวจท้องให้พร้อมเลย
รับประกันตัวท้องรับประกันนะครับเนาะ
ครับผม
หางนะครับผม โกกหางพวงหางยาวงามดีนะครับ สูงร้อยดีนะครับผมเปิดไลฟ์มาไหนครับ
เปิดไว้ 170,000ครับ
170,000 บาทฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
098ครับ
098
5253
5253
532ครับ
532นะครับผม
ครับ
ห้อยแก๊กนะครับผม
มาใส่บ้างมาใส่บ้างเนี่ย
คู่แม่ลูกบ่ครับ
แม่นแม่ลูกครับ
คู่แม่ลูกลูกของตัวใดครับผม
ลูกกันเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะคู่แม่ลูกเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
135,000ครับ
เปิดไว้135,000 บาทเนาะครับเนาะ แม่สูงไลฟ์ไปไหนครับ
136ครับ
136ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
090
090
832
832
7238
7238นะครับผมซื้อพี่ยังก็ครับ
เปิ้ลครับ
พี่เปิ้ลเนาะ นะครับผมคู่แม่ลูกนะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้ ไฟสูงหลายไปไหนครับ รูปรอ135บวกอยู่ดอกเนาะ นะครับ ควายสาวบ่ ควายสาวเนาะเขาเปิดไว้หลายไปไหน เปิดไว้140,000 บาทเป็นลูกสาวของตัวใดครับเนี่ย ลูกเก่าเจริญเนาะครับเนาะ ลูกเก่าเจริญนะครับผมเปิดไว้หลายปานใดก็ครับ140,000 บาทนะครับผม ลำตัวยาวดีนะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
เบอร์โทรติดต่อบ่มี
เบอร์โทรติดต่อบ่มี ไอ้ควายเฮาอยู่บ้านใดก็
อยู่ตะการ
อยู่ตะการอุบลเนาะหมู่หยัง อยู่หมู่หยัง เอาบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวขอผ่านก่อนก็แล้วกัน นี่แหละครับ เปิดไว้หลายปานใดเนาะครับผม
ได้ครับ
เปิดไว้หลายปานใดก็ครับ
60,000ครับ
60,000 บาทเนาะครับเพราะ
ครับมันม่านครับ
ม่านบ่ครับผสมแล้วเนาะครับเนาะ
ครับม่านยกมงคล 5 เดือนครับ
ทองยกมงคล5 เดือนนะครับผม
ครับผมรับประกัน
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
090ครับ
090
251
251
4266
4266
คำเขื่อนแก้ว
นะครับ นะครับผม ท้องเรียบร้อยนะครับ กกหางแง่ผัวหางยาวงามดีนะครับ กำลังต่อรองราคาอยู่บ่ครับ ตัวนี้แหละครับ อ๋อครับผม สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับพี่
มูล่าเนาะ
ครับผม
มูล่าหรือจับสารปัด
แม่นน้ำกันครับ
จับสารปัดนะครับผม
หางขาวเชื่อง แม่สาวท้องแรกเพิ่งผสมในเดือนหนึ่ง
แม่สาวท้องแรกเพิ่งผสมได้เดือนหนึ่งผสมใส่หยังไว้ครับ
เบิ่มครับใบกำลังมา
ใส่เบิ่มพันล้านไว้เนาะครับเนาะสูงหลายปานไหนครับผม
135บวก
135บวกเปิดหลายปานไหนครับ
เปิดไป75ครับ
75,000 บาทฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
018
018
6199
6199
สอนมุกดาหารครับผม
สอนมุกดาหารนะครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยากได้ควายสายต่าง ไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับผม ก็ติดต่อเข้ามากันแล้วกันนะครับ
โอ้ไม่เป็นหยังไม่เป็นหยัง
คู่แม่ลูกบ่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ลูกครับแม่ลูก
คู่แม่ลูกบ่ครับผม แม่ลูกลูกของตัวไหนครับ
เบิ้มจูเนียร์ครับ
ลูกเบิ่มจูเนียร์นะครับแม่สูงหลายปานไหนครับ140บวกนะครับคู่แม่ลูกเปิดละคู่แม่ลูกเปิดหลายปานไหนครับ
250,000ครับ
250,000นะครับผม คู่แม่ลูกเปิดไว้250,000นะครับแม่อ่างใหญ่ๆหนาๆลึกๆนะครับผม ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับลูกตัวแม่ครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับพี่
092
092
283
283
8544
8544
ครับ
ซื้อพี่ยังก็ครับ
อ๋องครับ
พี่ป๋อง
อ๋อง
พี่อ๋อง
ครับ
นะครับผมพ่อยเฮาอยู่อำเภอใดครับ
ผมอยู่ย่างตลาดครับ
ยังตลาดกาฬสินธุ์เนาะ
กาฬสินธุ์
นะครับผมคู่แม่ลูกเปิดไว้250,000นะครับ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เนาะ นะครับ นี่แหละครับ เปิดไว้หลายบันไดเนาะพ่อ เปิดไว้หลายบันไดเนาะครับตัวนี้
เปิดไป50,000
เปิดไว้50,000เนาะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ 093 035 4526นะครับผมสำหรับงวดควายตัวนี้นะครับผม นะครับ พกหางง่ายผัวหางยาวงามดีนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อช่องอะไรครับนี่
ช่องน้องป๊อป Channel ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะ
น้องป๊อปชาแนลนะครับโอ้ครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ คู่แม่ลูกบ่ครับ
แม่นแม่นลูกครับ
แม่ลูกนี่บ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้คู่แม่ลูกเปิดไว้หลายบันไดเนาะครับ
95,000ครับ
เปิดไว้95,000เนาะครับเนาะลูกตัวที่ใดครับ
แม่นครับ ลูกตัวสามครับ
ลูกสามแล้วเนาะครับเนาะคู่แม่ลูกเปิดไว้95,000นะครับผม
แม่นครับ แม่นครับ
ควายยูอำเภอใดครับ
อยู่ยโสธรครับ
ยูยโสนะครับผม
แม่นครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
090ครับ
090
832
832
7238ครับ ครับ
7238นะครับผม คู่แม่ลูกนะครับผม
แม่นแม่น
ฟังนี่แหละครับ แม่ทองผสมใส่ยังไงครับผม ใส่เจ้าสั้นไว้จักเดือนแล้วครับ9 เดือนเนาะครับเปิดไลฟ์ไปไหนเนาะครับตัวนี้ 80,000 บาทเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ 093 054 7399 นะครับผมซื้อพี่ยังก่อนครับ พี่ไก่นะครับผม นะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เขาเปิดไว้หลายประเด็นเนาะครับผม
58,000
58,000ลูกสาวของตัวใดครับเนี่ย
เป็นบาท
ลูกบ้านๆเนาะครับเนาะเปิดไว้58,000นะครับผมสูงหลายปานใดครับ125บวกอยู่ดอกเนาะครับเนาะ26 27ถูกแล้วเนาะครับเนาะ นะครับผม หน้าตาดีด้วยครับผม แข้งขาใหญ่นะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
094ครับ
094
389ครับ
389
8191ครับ
8191นะครับผม ซื้อพี่ยังก่อครับ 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 พี่โอเนาะครับเนาะ นะครับผม
58ครับ
โอ้ยเราค่อยเนื้อ มาพี่ย่างมา นี่จะคนนี่เห็นจุงอยู่ผู้เดียวนี่ เท่าไหร่
ผู้แม่ลูกปะครับ คู่แม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับผม
คู่แม่ลูกเปิดไว้ไรเป็นไหนเนาะครับ
130,000ครับ
เปิดไว้130,000 บาทเนาะครับเนาะ เมืองไทยนะครับผม แม่ลูกคู่กันนะครับ ไทยง่ายดีนะครับผม ควายให้อยู่เพื่อใดครับ
อยู่ศรีเมืองใหม่ครับ
อยู่ศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลป่ะครับ
ครับผม
อยู่อุบลนะครับผมสำหรับคู่แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้130,000นะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
065
065
742
742
7465
7465นะครับผมซื้อพอยังก็ครับ พอซ่านะครับผม แม่สาวน้อยนี่แหละครับ เปิดไว้62,000นะครับผมควายยูมเพื่อใดครับ ควายยูมเพื่อใดก่อนครับ สีเมืองใหม่อุบลเนาะครับเนาะ นะครับผมสูงหลายมาเลยครับตัวนี้ บริวัดเนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ 094 938 8728นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ โทษครับ ผู้แม่ลูกบ่ครับพ่อ
ครับผม
ผู้แม่ลูกเปิดไว้หลายไปไหนเนาะครับ
115,000ครับ
115,000 บาทลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับผม
ลูกยกมงคล
ลูกยกมงคลนะครับผม
ผม
ควายเฮาอยู่อำเภอใดกว่าครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง ร้อยเอ็ดนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
082ครับ
082
081
081
0229ครับ
0229นะครับผม
เสียใจ ที่หาใช้มาขายนี่
สูงหลายบันไดเนาะครับควายตัวนี้ สูงหลายบันไดเนาะครับ
ก็แม่นที่130กว่า
130บวกเนาะครับเนาะเปิดไว้หลายบันไดครับตัวนี้
เปิดไว้40,000
เปิดไว้40,000 บาทเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
084
084
8268
8268
578
578ซื้อพี่หยังก็ครับ
นะ
ซื้อพ่อหยังก็ครับ
หอยผ้าราศี
ห้อยผ้าราศีสไลนะครับผม
นี่ซองไหน
ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ครับ
โอ้
ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เพราะว่าอยู่บ้านก็เบิ่งนะ
อ๋อครับผม ครับผม
ควายคอกมันนั่น
ครับ
มันซื้อมาลูกแก้วฟ้ากับมันคอเอียนมันยังไปเบิ่งเพิ่นไปเพิ่นว่า กูควายกูมาถูก
พาพี่น้องมาเมืองควายงามๆกันแล้วกันนะครับผม อันนี้แม่สาวน้อยป่ะครับ สาวน้อยป่ะครับตัวนี้ สาวน้อยสูงหลายปานไหนครับตัวนี้
128ประกันค่ะ
128ประกันเนาะครับเนาะบวกลบบ่เกิน2 เซน
ค่ะ
นะครับผม ลูกสาวของตัวไหนครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพระลานเปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดอยู่175,000
170,000ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
091ค่ะ
091
870
870
3604ค่ะ
3604นะครับผม
เขาก็หา มื้อนั้นเขาก็หาควายขาย
นี่นะครับไทยใหญ่ๆหนาๆลึกๆกกหางใหญ่ผู้หางยาวงามดีนะครับ ตัวต่อกันมานั่นแหละครับ ตัวเทิกบอกครับผม ตัวนี้สูงหลายปานใดครับ
ตัวนี้ลูกผู้พาน
ลูกผู้พันตัวผู้เนาะครับเนาะ
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เนาะครับเนาะ เปิดไว้หลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้เปิด270,000ค่ะ
เปิดไว้270,000นะครับผมฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
091ค่ะ
091
870
870
3604
3604นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ผมว่าแสนพุ่นเหรอแต่แม่นสิว่าจะเลย
คู่นี้ล่ะครับ คู่นี้เปิดหลายเป็นไหนครับ
เปิด100,000ปีครับตัวละ50,000
ตัวละ50,000เปิดไว้100,000นะครับควายเฮาอยู่อำเภอใดครับพี่
อุบลครับ
อุบลนะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
080ครับ
080
283
283
6502ครับ 2ครับ
6502นะครับผม เปิดไว้100,000นะครับผมสำหรับคู่นี้ นะครับ นะครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เปิดไว้หลายเป็นไหนเนาะครับแม่นี่
โอ้เปิดไว้77ครับท้องว่าง
77,000ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ขายลูกออกว่างหัน
สูงหลายเป็นไหนครับควายตัวนี้
สูง132นี่แหละครับ
สูง 132นะครับผมควายเฮาอยู่อำเภอใดครับ
32 อำเภอเมืองยโสครับ
อำเภอเมืองยโสเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
087
087
262
262
5795
5795 นะครับผมซื้อพ่อหยังก็ครับ
ครับผม ครับ ห้อยป่องครับ
ห้
ห้อยเลิศห้อยเลิศ
อยเลิศนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้ควายอ่างใหญ่หนาๆลึกๆไปเลี้ยงนะครับผม
ครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่แหละครับ เปิดหลายมาได้เนาะเปิดไว้35,000นะครับผมควายอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอสวัสดิ์
อำเภอทวัดร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะครับเนาะ นะครับมื้อนี้เอามาจากโตครับ
เอามาสองตัว
เอามา2เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
083
083
663
663
1141ครับ
1141นะครับผมสำหรับ ควายแม่นางน้อยนะครับผม สำหรับควายแม่นางน้อยนะครับผม ต่อกันมานี่แหละครับ นางน้อยตัวนี้ล่ะ เปิดไว้หลายไปไหนครับผม
เปิดไว้45,000ครับ
เปิดไว้45,000นะครับผมลูกสาวตัวใดนี่
บ่ฮู้เพราะว่า
นะครับผม
ควายพัฒนา
ฝากเบอร์โทรติดต่อจากน้อยนะครับ
เบอร์โทรจำบ่ได้เด้อป๋า
แม่นบ่ ได้เอาโทรศัพท์มานำเนาะ เอามาอยู่แต่ว่าจำ
เอามาอยู่มันกดหาเอาพุ่นแหละ
งูควายเฮาอยู่อำเภอใดครับ
อุบลครับ
อุบลเนาะครับหมู่หยังครับผม
หมู่ 5
หมู่หา บ้านหยังครับ
บ้านดอนเผิงวารินศรีเมืองใหม่ครับ
นะครับผม บ้านหนองเพิง
ร้อนเผิง
ลอนเพิง นะครับผม ศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลนะครับผมพี่น้องนำเข้าไปเมืองกันแล้วกันนะครับทางอุบลเด้อนะครับผม คู่แม่ลูกคู่นี้แหละครับ
แม่ลูกว่าเสี่ยว ไอ้90,000ครับ
เปิดไว้90,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ลูกของตัวใดครับเนี่ย ลูกเก้าเจริญนะครับผม
เจริญใน3 เดือนมีใบมีหลอดครบ
ลูกเก้า มีใบมีหลอดครบเนาะครับแม่เขาสูงหลายปานใดครับ
30เฉลี่ยนี่ครับ
แม่ สูง130เนาะครับเนาะ
32 3อย่างนี้ละ
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
080
080
733
733
0506
0506 นะครับผม
ตัวเดียวหมื่นกว่าก็มีไหม
คู่แม่ลูกครับ คู่แม่ลูกเปิดไว้หลายปานใดครับ
63จ้ะ
เปิดไว้130,000 บาทเนาะครับเนาะ ไว้เฮายุ่มเพื่อใดครับผม
อำเภอเสลภูมิจ้ะ
เสลภูมิฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
082
082
108
108
8690
8290 8690 นะครับ
8690 62
คู่แม่ลูกเปิดไว้120,000 บาท
63
อ๋อ 163,000
60,000 จ้า
นะครับผม เปิดไว้63,000นะครับสำหรับคู่แม่ลูกนะครับ นี่แหละครับผม
35,000ครับผม
เปิดไว้35,000ค่อยผูหรือค่อยแม่แม่ม่านบ่ครับ
แม่มันครับ โอ้ยแม่ครับแม่มันครับรับประกันมันครับ
รับประกันม่านเปิดไว้35,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
ควายเฮาอยู่เพื่อใดครับ
อยู่พ้นท้องครับ
อยู่โพนทองนะครับผม
พ้นท้องพี่
35,000นะครับทองเรียบร้อยแล้วพอคุ้มฝูงบ่ครับ ทองกับพอคุ้มฝูงเนาะ
ครับผม
ผสมกับพอคุ้มฝูงไว้เรียบร้อยนะครับผม เปิดไว้30,000
35,000 บาท
เปิดไว้35,000 บาทนะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
061
061
104
104
0234
0234 นะครับผม โทรต่อกันมานี่แหละครับแม่นบ่ครับ
57ตัวครับลูกที่ท้องเก่าเจริญครับ
เปิด57,000นะครับผม
47,000
เปิดไว้47,000นะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
061
061
104
104
0234
0234 นะครับผมสำหรับ
ครับผมลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอดครับ
ลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอดครบเรียบร้อยนะครับ
ทับพันเนี่ย
คู่แม่ลูกปะครับ
แม่ลูกมันเลี้ยงๆล่ะ
คู่แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
ลูกผู้คู่แม่ลูกเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
ฮะ
คู่แม่ลูกเปิดไว้ไลฟ์ไปไหนครับ รัก
บ่ขายบ่เนี่ย
เอาบ่ขายแล้ว
ว่าซื้อได้แล้ว
ซื้อได้แล้ว
เดี๋ยวไปล่างไปเลี้ยงอยู่
เอาไปเลี้ยงอยู่ไสต่อล่ะครับ
อยู่อำเภอจังหารนี่ครับแต่ว่าอยู่
โอ้
หย่อนๆมาทั้งที่ละทั้งร้อยเอ็ด
โอ้หนาดีเนาะครับเนาะ
ครับ
หนาดีลูกเป็นลูกของตัวใดล่ะครับน่ะ
ลูกของตนนั่นลูกมันตัวบักเหลียง
ลูกตัวผู้ลูกพ่อพันธุ์เพิ่นเป็นตัวใด
ตัวผู้
ตองหนึ่งโอ้ครับผมครับมันหมานนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวนี้ย่างเก่งเลยซ้ำนี่ล่ะซุมมันเอาไปซ้ำแม่นางน้อยที่ยืมบัก
ตัวนี้แหละครับ เปิดเวลาไปไหนเนาะครับผม
สาวครับเปิด33ครับ
33,000นะครับผมสาวน้อย กำลังมันจะเลี้ยงเนาะครับเนาะ ควายเฮาอยู่อำเภอใดครับ
ว่าปีปทุมครับ
ว่าปีปทุมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
063
063
002
002
5722
5722
เดียวกันครับ
ซื้อพี่หยังก่อครับ
สักว่าปีครับ
พอสักว่าปีนะครับผมมึงข่างโตจักน้อยนะครับ คู่แม่ลูกบ่ครับแม่สูงหลายไปไหนครับ
130บวกลบ
130บวกลบลูกสาวของตัวใดครับนี่ ลูกตัวผู้ลูกของตัวใดครับพอคุ้มฝูงบ่
พอ บ่มแล้วค่ะ
ผมนะครับเนาะ แม่สูงหลายไปไหนครับ
3บวกลบ
130บวกลบเนาะครับเนาะในท้องผสมไปครับ
ท้องแล้วค่ะ
ผสมซะยังไงครับผม
อาจจะก้มโต
คมโตเนาะครับเนาะแม่คู่แม่ลูกเปิดหลายไปไหนครับ
55,000
55,000ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
063
063
002
002
5722
5722นะครับตัวนั้นทายมาแล้วนะครับขอบคุณหลายๆครับ ให้ละครับนี่บอกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ